ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงก่อนคนไข้ วันนี้หมอนัดด้วย
ตอนนี้เป็นใจสั่นๆเป็นใจสั่นๆ
หืม แกนซันก็คือเป็นผลข้างเคียงของยาเมื่อคืนที่เรามาหาหมอ ว่าห้ามยายห้ามอ้วกห้ามวิงเวียนนะแก้วิงเวียนหมอบอก วันนี้ก็มาหาหมอตามนัดนะครับหมอนัดหมอกระเพาะนัด
หมอก็พอนะจะเซาแล้วเด้อได้กินยาแค่เดือนเดียว คันเซาก็บ่ต้องมาหมอว่า
หายก็ไม่มา เพราะว่ามันหายไปเรื่อยมันหายไปเรื่อยอยู่
หายแล้ว
แล้วก็เริ่มอันใดกินได้ก็ อันใดอันใดคือบ่ไอ้อันใดกินแล้วมันเป็นก็ลองกินเบิ่งนะให้หน่อยหมอว่า ถ้ามันยังติดอยู่ก็เว้นไว้ก่อนแต่ที่เว้นก็คือกะทิของหวาน แล้วก็อย่างอีกอันหนึ่งใช่ป่ะ
นม
นมกะทิของหวานนะครับกินบ่ได้ นะครับ ผมก็อินเตอร์พี่น้อง
เมื่อคืนก็มาหาแต่หมอ กินแต่ยา
เซา เซาเถาะ เซามาเถาะ
ไผบ่อยากเซา ไผอยากเซาผัวมันบ่เซาเนาะ
แล้ววันนี้ก็ช่างนัดด้วยวันนี้บ่าย 2 โมงนะพี่น้อง ไปหมอเรียก เป็นไง
ลืมฮอดบัตรนัดมา
ไม่เป็นไรอันนี้คือถ้าหายไม่มาก็ได้เลยหมอนัดไว้เฉยสักเดือนหนึ่งหมอจะให้ยาหมอว่าหมอจะให้ยา
1 เดือน
วันละ1 เม็ดไปกินใช่ไหม
ถ้าเซาก็บ่ต้องมา
อืม
เป็นมือสั่นๆเลยเนาะ
คนมาเที่ยงของยา เมื่อคืนฉีดยาไปเป็นไง
ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
เออ
ก็หมอฉีดยาลงไปแล้วหมอให้นอนพัก15 นาที เบิ่งอาการ
ซันว่าตอนฉีดแล้วอะซันว่าซันยังบ่
ก็เป็นแบบนี้ล่ะ
โอ้เออมันเป็นคนมาเที่ยงยา
เป็นวูบวาบ กินแต่ยาเมื่อยกินนะ
ถ้าไม่อ้วนแล้วก็ไม่กินหยุดเลยพวกนั้นอ่ะ เชื่อไปเมื่อคืนอ่ะ1,900อ่ะหยุดเลย ค่ายา1,900เลย วันนี้ก็จะค่ายาอีกประมาณนี้แหละสองประมาณ1,900เหมือนกันแหละ เอออาศัยว่ามันนี่ละมันก็
คันได้นอนสิดีมันอยากนอน
นอนพักบ่ ก็นอนพักเหรอ ไปวนกันนอนไปทาง
บ่ไปดอกเมื่อยรถ
ว่าไปมาเออโอเคไม่ไปไม่ไปวนไม่ไปแล้วนะ
เมื่อยรถ
เออโอเคโอเค แล้วค่อย แต่ว่าเขาสิใส่แล้วล่ะเขาสิติดแล้วเด้ไฟเขาสิติดแล้วนะ แล้ว
ฟังออกบ่ได้บ่
ช่างเขามันไม่เห็นนี่แหละ
มือเย็นบ่จับมือเบิ่ง
บ่ปกติละ บ่เห็นเลย นอนนอนไปตัว ต้องไปซื้อมาให้ช่างติด ต้องไปซื้อไฟมาให้ช่างติดนะครับพี่น้องโอเคครับ โอเคครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ขึ้นรถแล้วนะครับผม จะกลับบ้านแล้ว นะครับพาคุณยายมาแวะซื้อของโปรยเฮ็ดเงินโปรยทานโปรยเหรียญ ครับ พี่โมอาการเป็นไงครับ ตอนนี้อาการเป็นไงครับ คนนี้นี่มันเป็นยังไงครับ อาการเหรอคนนี้ดิเป็นยังไงตอนนี้อาการเป็นยังไง บอกพ่อสิ มันเป็นยังไงตอนนี้ คือหมุนหลุดจุนหลุดจุนตีร่างกาย <laughs> หลังกัน
บ่ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน พ่อโทรมาเอิ้นไปเป็นหมู่ก็บ่ไปนำเขา
เศร้านี่ ฮะ
พ่อโทรมาเอิ้นไปเป็นหมู่ก็บ่ไปนำเขา
เอาเขาว่าเขาสิไปให้ไปหาผู้สาวเด้อผู้งามหนึ่ง ฟังไหน ฮะ
อืม
เศร้านี่
บ่ไปตกบ่อยากไป
พอต้องเสียรถมา เขามาเข้าศูนย์มัน ว่าพ่อให้ไปอันให้แว่นส่งลูก ให้ลูกไปนำพ่อแต่ว่าลูกบ่ไป
พ่อสิไปเว้าเป็นหมู่เขาอยากนอน
เออเขาอยากนอน เพลงสัตว์เช้านี่
ไปไม่ก็
เออไก่พ่อต้องพ่อไปไหม
ฮะ ไอ้ว่าละ
สิไปซื้อหยังบอกกันเหรอบอกพ่อสิ
สิไปซื้ออาหารอันนั้นน่ะ
อาหารใดอาหารใด
แม่พาไป
เอ อก็แล้วสิพาไปดอก
มันแซ่บ
มองไหนอ่ะ
อิหยังลูกอาหารอิหยัง
อาหารมองไหน แต่แม่ยังจำไม่ได้อยู่
อาหารอิหยังเว้ามามันอยู่แมคโครหรืออยู่โรบินสันบ่แม่นอยู่โรบินสันนั่นบ่
ตอนแม่พาไป
ว่าโรบินสันบ่
บ่อยู่แมคโคร
แม่โคแดงๆนี่นะ มองไหน
มันเป็นอาหารอิหยัง
มาจากมันแซ่บ แม่
มันเป็นข้าวหรือเป็นหยัง
เป็นเขา
ไผซื้อมาตอนนั้น แม่เย้าบ่ แม่เย้าซื้อมากับพุ่นแล้ว
บ่แม่น บ่แม่นแม่ยกตอบว่าแม่ยกพาไปกิน
อยู่ไสลูก
เยอะแมคโคร
แมคโครมันสิมีข้าวขาย บ่แม่นอยู่มุกอั่นอยู่อั่นโรบินสันนั่นบ่
โรบินสันพาไปกินอยู่ไสบัด ตอนใดโรบินสันก็ได้ พาไปกินตอนใด บ่มีจักเทื่อ
ไปโพด แล้วแม่พาไป เป็นนั่น
โอเคนะครับ
โรบินสัน
ก็ กินยาต่อ1 เดือนนะครับได้ยามาแล้วนี่พี่น้อง สู้ต่อไปครับ
กินแต่ยา
จังว่าพี่น้องเอ้ยบอกถึงแต่จังว่าเนี่ยไปงานไปหยังนำงานวัดงานหยังพวกผมกับเมียนี่คือไปทำบุญตลอดเด้ไปไหว้พระไหว้หยังโอ้ขอพรปู่ให้สุขภาพแข็งแรงนะ สุขภาพสำคัญที่สุดนะครับพี่น้อง
ถามเขาเจ้าแหน่ว่าอาการแบบนั้นคืออิหยัง เมื่อคืนนี่ก็ได้มาหาหมอเด้อมันเป็นลุกขึ้นแม่นบ่
ว่ามา
ลุกขึ้นมันเป็นใจสั่นๆเป็นใจสั่นๆแล้วเป็นอั่น เป็น
วิ่ง
อื่นๆอยู่ในหัวนี่เป็นวิงๆคือจั่งเป็นสิฟุบลงจั่งซี้น่ะ แล้วก็เป็นอั่น เหงื่อมือเหงื่อเท้า
มือ ออก
เหงื่อตีนเหงื่อมือแตกออกเต็มอยู่จนเปียกหมดอยู่เนาะจนเย็นเนาะพยาบาลคลำเบิ่งว่ามือคือเย็นแท้ว่าซั้นพยาบาลว่า
เหงื่อออกตามเท้าตามมือ อืม
ความดันมาฮอดเมื่อคืนความดัน148
ว่าหั้นก็147เดะความดันเจ้า
กับ 101
ความดันสูงอยู่เดะ
บ่สูงดอก
ฮ้วย คือสูงได้147
แต่ว่ามาหาหมอเมื่อคืนนี้หมอว่า มันเป็นคล้ายๆภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองบ่ทันก็เลยถามว่ามันอันตรายบ่ มันก็บ่อันตรายเพราะว่าบ่แม่นแขนขาอ่อนแรงนี่จั่งอันตรายเลาว่า
เออๆแม่น เออ
มันก็แค่
มันก็เกิดขึ้นได้ซุคนนะประมาณนั้น
แม่น แล้วทีนี้ อั่น พอเมือแล้วแม่นบ่มื้อเช้านี้เซาแล้วไคแล้วเดะ ไคแล้วใจบ่สั่นเดะ แต่ว่ามากินข้าวมื้อเช้านี้บาดก็มากินยาอั่นแก้วิงเวียนที่หมอให้ไปนั่นล่ะ
เออ
กับยาอั่นแก้คลื่นไส้อาเจียน กินแล้วใจสั่นบาดว่าหั้นมาหาหมอ
ยานั้นก็เซากินได้แล้ว
ใจแบบสั่นเต้นแบบเร็วเนาะ เป็นวูบวาบในตัวเลย ก็เลยเข้าไปหาหมอกระเพาะว่าหั้นก็เลยบอกอาการเพิ่นฟังเพิ่นก็เลยกดเบิ่งยามันเป็นยาอิหยังหั้นน่ะเพิ่นเลยว่ามันเป็นนำอาการ
เป็นผลข้างเคียงของยา
เป็นผล แม่นของยา เป็นยาแก้วิงเวียน มันก็สิเฮ็ดให้วิงเวียน แล้วก็ไปเฮ็ดใจสั่นเลาว่า
ก็คือถ้าเซาแล้วก็ถ้าปกติก็เซากินเลยนะ
มันจะควบคุมได้12ชั่วโมงเลาว่า
แต่ว่าหลักหลักเลยคือหมอคือแนะนำเลยคือว่า ต้องออกกำลังกายบ้าง เดินเร็วเดินมากมากเยอะเยอะก็ได้
อืม
เราไปงานเราก็ต้องไปย่างไปเบิ่งงานไปเบิ่งหยังนะ
ของมันของทอดก็ไม่ต้องกิน ก็นมช็อกโกแลตแล้วก็กะทิก็สั่งให้งดเหมือนเดิม
หนัง
ก็กินบ่ได้คือเก่าหั้นล่ะนม
อืม อดเอา
ช็อกโกแลตกับกะทิ
อดเอา ของหวานก็บ่ได้เดะ เขาบ่ให้กินเดะได้ยินอยู่บ่
มันมีกะทิ
เออ โอเคนะครับ ตามนั้นครับพี่น้อง ว่ากันไปนะ
ตอม
รักษากันไปเนาะ เป็นแล้วก็ได้
ใครเคยเป็นแนะนำมาหน่อยนะคะว่าอาการแบบนี้มันคืออะไร
ยังเหมือนเช้านี่
ไปไปไป
ถ้าบ่เซาวิ่ง ถ้ามันยังวิ่งอยู่ ก็จั่งสิมาให้เพิ่นเจาะเลือดให้ มาเจาะเลือดตรวจเบิ่ง
อื ม
โอเคครับพี่น้องนะ ตามนั้นแหละครับผมก็ดูแลรักษากันไปครับ
อืม อืม
เป็นก็ไปหาหมอ
3 มื้อดี 4 มื้อไข้
ไป
เพิ่นละนายโรงบาลนั่นล่ะ
จริงจัง
บอกให้หมอเว้าอย่ากินแต่ยามานี่3เดือนแล้วซั้นดอก
เออ โอเคครับ หายเร็ว ไปลุยงานต่อพรุ่งนี้เจอกันที่บึงกาฬครับพี่น้อง
เออ